หวานรับวาเลนไทน์เบลล่ากองทัพพีคอุ่นเครื่องให้รักพิพากษาเตรียมลงจอ เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกสำหรับคู่จิ้นต่างวัย อย่างนางเอกกระแสแรงเบลล่าราณีแคมเปญกับพระเอกดาวรุ่งสุดฮอตกองทัพพีคหลังจากที่เจ้าตัวเดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีใต้ ทางผู้จัดละครไทยก็รอต้อนรับอย่างอบอุ่น และได้ดึงตัวหนุ่มคนนี้มาแสดงละครรับบทพระเอกเป็นเรื่องแรก ในเรื่อง dare to love ให้รักพิพากษา ทั้งยังทำให้แฟนๆแห่จิ้นแม้ละครยังไม่ลงจอเลยนะครับและสำหรับในวันวาเลนไทน์ปีนี้ก็จะไม่เงียบเหงาอีกต่อไป เมื่อกองทัพพีคและสาวเบลล่าส่งต่อโมเมนต์สุดน่ารักในธีมสีชมพูหวานแหวว ออกมาให้แฟนคลับได้หายคิดถึง เป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนละครจะลงจอในปีนี้ด้วยนะครับ เป็นการส่งความสุขเรียกน้ำย่อยให้กับแฟนๆละคร รวมทั้งแฟนคลับของสาวเบลล่านะครับ และอดใจรอในอีกไม่กี่อึดใจก็จะได้ชมละครของสาวเบลล่า เพราะว่าขึ้นชื่อว่าสาวเบลล่าเล่นแล้ว รับรองว่าละครต้องสนุกแน่ๆเลยครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ